เอาคือถ่ายแบบนี้หมดเลยเหรอ เห็นไหมครับ โอ้น้ำเยอะมากครับตอนนี้ โอ้ ใช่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  อ๋อ ตรงนี้คือมาเจอที่ต้นน้ำนะครับผม แล้วไอ้ข้างล่างนี้จะเป็นลานหินนะครับลานหินน้ำที่ใหญ่นะครับตรงนั้นเห็นไหมครับที่เห็นกันเนี่ยตรงนั้นนะครับผม ที่พวกผมเคยเล่นสไลเดอร์กันอยู่ตรงแถวนั้นนะครับ แล้วจะไปยังไงอะ น้ำมันลึกไหมเนี่ย ไม่รู้สิ ไม่ลึกหรอกลึกอยู่ตรงนี้ นี่มันต้องไปตรงนี้เนี่ยโดดตรงเนี้ย นกไปไหน ไฟน้ำบ่ โอ้ นี่ครับ โอ้ อ๋อ จำได้แล้วครับ ต้นนี้คือต้นที่ผมเคย เคยถ่ายรูปตรงนี้แหละครับผมเป็นสามแยกน้ำนะครับผมมันต้องลงไปข้างล่างนะครับจะเป็นเล่นร้านน้ำตัวนี้คือแม่น้ำสองสายจะมาประจบกันนะครับผมมาจากฝั่งที่ทางซ้ายมือผมแล้วก็มาทางตรง อะไรอ่ะอันมองคือ ไม้บ่ เสื้อใครเนาะ <laughs> นี่แหละครับผมต้นนี้แหละครับ ที่ผมเคยถ่ายรูปไว้นะครับ เห็นไหมครับโอ้ต้นนี้ใหญ่มากนะครับ แต่ที่จริงถ้าน้ำ
คนเยอะแล้วเป็นตะเพียง
อืม คือพอกีน้ำนิ่งเลยฝั่งนั้นน่ะ นี่ก็น้ำมาจบกันแต่ที่จริงก็ไปเคยไปเล่นกันไปเล่นฝั่งนู้นแต่น้ำไม่แรงขนาดนี้นะครับ ตอนนั้นมานี่น้ำ น้ำไม่เยอะขนาดนี้ครับที่เคยมาเนาะ แต่นี้ฝนเพิ่งตกเมื่อคืนนะครับ นี่ครับอันนี้เป็น ด้านหนึ่งของน้ำแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะมีมีที่ไหลมาฝั่งนู้นเหมือนกัน นี่น้ำตกตรงไหน แต่ที่จริงข้างล่างอันนั้นนะอันทางโดบน่ะไอ้ก็แนวกดไหนก็ลานหินน่ะ
นะ
ตรงนั้นน่ะ ไอ้ก็ลานหินเกียร์เดือดตรงล่างอ่ะ
ก็
เออ อืมเยอะ โอ้ หืม แรงน่าดูเลย ไอ้นกกาหมอปลาหมูน่ะปลา
โอ้
เออกาเหมือนกาไอ้นั่นแหละ อันนี้อันนี้เป็นลำธารที่มันแยกมาเล็กนะครับผม ตรงแม่น้ำใหญ่ผมไม่กล้าข้ามนะครับ ตรงนี้ไม่ดี
แล้วก็น้องโจ ปริงเทส
เออ
โจอังกฤษนะ
กล้าตู้น่ะมาทางวัดอ่ะ
ปะโจพอดีนะ
อืม
โจกระร่วมกี่นะตอนกี่นะ
ไกล เออ
โจหนึ่งจันเนียนโจหนึ่ง
จันเอ็นเคยมาไหมจันเอ็นเคยมาอยู่
เฮ้ยโจกระร่วมกี่ปะเลย
เออเออ
แต่วิโจ
โอเคนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม